จริงๆนะ จัดรายการแบบหมาแก่เนี่ย
ค่ะ
มันทรมานทรกรรมเหลือเกินโอ้โหมัน
ค่ะ
ใช้คำว่าหยดสุดท้ายมันยังน้อยไปเลยนะ
อืม
จนกระทั่งถึงวินาที ของวินาทีสุดท้ายนะยังชั่งใจอยู่เลยว่าจะเล่นอะไร
อืม
มันมีสองเรื่องเรื่องที่หนึ่ง จับเอาเรื่อง The Icon มาต่อยอดให้มันทะลุทะลวงมากกว่านี้
อืม
โมเดลธุรกิจที่ทำกันอย่างนี้มันเข้าข่ายแชร์ลูกโซ่หรือไม่
ค่ะ
กับอีก ประเด็นหนึ่งมันเป็นเอกลักษณ์ของเจาะลึกทั่วไทย
การเมือง
ประเด็นการเมือง
ค่ะ
เรื่องแค่นี้เหรอพี่ไพบูลย์ ไอ้ big surprise ของพี่อ่ะ
70 10
70 10ของพี่อ่ะแค่นี้เหรอ
อืมอุตส่าห์นอนรอกันทั้งคืนหลายคนบอกถ่างตารอเสียเวลาจริงๆบางคนบ่นมานะ
ทีมงานเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ทีมงานเจาะลึกเข้าไปสิงร่าง
อืม
พี่ไพบูลย์ทั้งคืนเลย
ก็พยายามจะแงะข้อมูลต่อเนี่ยก่อน10
ที่จะ
ครึ่งเนี่ยอยากจะได้มาก่อนยังไม่ได้
พยายามที่จะล้วงออกมาให้ได้ ว่าไอ้7 โมงเช้าวันที่10 เดือน 10 ตุลา
บอกไปละ
มันคืออะไร
รู้ละ
แต่สุดท้ายแค่นี้เหรอ
ทุกคนไปนอนหมดละเขาบอกเสียเวลา
เอาแค่นี้ ไอ้เรื่องแชร์ลูกโซ่เอาเก็บไว้เล่นพรุ่งนี้แล้วกันนะ
เดี๋ยวเรารอดูความเคลื่อนไหวในวันนี้เผื่อบอสพอลจะมีอะไรออกมาพูด
นี่ ความลับ
เผื่อบอสพอลจะออกมาพูดอะไร
มันเค้นสมองไม่ทัน มันบริหารเซลล์สมองจนกระทั่งเส้นเลือดในสมองจะแตกแล้ว
อันนี้กระซิบเหรอ
ดังนั้นเอาไอ้มักง่ายมาเล่นไปเลยก็แล้วกัน
อันนี้กระซิบแล้วใช่ไหม กระซิบให้รู้กันทั่ว
สารภาพมันจริงใจ เอาง่ายก็ว่ากันแล้วกันเริ่มจากวันแรกที่พี่ไพบูลย์ณบ้านป่า
ออกมาประโคมข่าวใหญ่
ออกมาพาดหัวข่าวให้ช็อกทั้งแวดวงการเมือง
คำโตโตวันนั้น 1 ตุลา
วันนั้น วันที่1 ตุลา
1 ตุลาคำโตโตเลยแล้วทวนก็รอคอยนับรอให้ถึงวันที่10อะ
ย้อนกลับไปฟังคำโตๆของพี่ไพบูลย์
วันนั้นตั้งโต๊ะแถลงข่าวแล้วพูดเรื่องนี้อย่างไรเชิญค่ะ
ผมทราบจากแหล่งข่าวว่า มันจะมีวันที่ 10 ตุลาคมเนี่ยเป็นต้นไปนะฮะ อาจจะเกิดจุดเริ่มต้นนะจุดเริ่มต้น ของปัญหาใหญ่มาก ของพรรคที่นายพร้อมพงษ์สังกัดอยู่นะฮะ ซึ่งจะต้องเผชิญกับปัญหานะฮะ ที่เขาเรียกว่า เป็นจุดเริ่มต้นในวันที่ 10 ตุลาคม หรืออาจจะเลยไปนิดหน่อยนะฮะ อาจจะไปถึงบทจบนะครับ บทจบของพรรคนี้นะครับ ซึ่ง จะกระทบต่อสถานะของรัฐบาลอย่างแน่นอน รู้ข่าวมาก็เลยบอกนะฮะ แต่คนที่บอกผมเชื่อถือนะฮะ ว่ามันเกิดขึ้นจริงได้นะฮะ อีกไม่กี่วันนะครับ ก็อยากให้แกนนำพรรคนั้น เตรียมรับแรงกระแทกไว้ให้ดีก็แล้วกันนะฮะ มันจะมีผลกระทบกระเทือนอย่างรุนแรงนะฮะ รับมือไม่ดี ก็อาจจะถึงขั้นล่มสลายนะครับ
รับมือไม่ดีถึงขั้นล่มสลายเชียวนะ
เตรียมรับแรงกระแทกให้ดีเครื่องบินกำลัง จะตกหลุมอากาศ
จะ
โอเค ผมพาดหัวข่าวว่าแค่นี้เหรอมันน่าจะตรงประเด็นใช่ไหม ย้อนกลับไปเมื่อวันที่1 ตุลาวันนั้น พี่ไพบูลย์หน้าบ้านป่าเล่นซะใหญ่เชียว
ค่ะ
บอกเลย วันที่10 ตุลาเป็นต้นไป จะเป็นห้วงเวลาแห่งการนับหนึ่งของจุดจบพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
โอ้โหเล่นใหญ่
เตรียมรับมือให้ดีๆ
ใหญ่มาก เล่นใหญ่ เล่นเอาเช็คข่าวกันวุ่นไปหมดเลย
เป็นแหล่งข่าวที่คุณไพบูลย์บอกผมเชื่อถือ
ยิ่งใกล้วันที่10 ตุลายิ่งเช็คกันสนั่นหวั่นไหวหมาแก่เนี่ยรับโทรศัพท์ไม่หวาดไม่ไหว
เพราะอยากรู้ว่าเรื่องอะไร
ขณะเดียวกันหมาแก่ก็ โทรศัพท์ไปหาใครต่อใครวุ่นวายไปหมดเหมือนกัน
เพราะฉะนั้น
ทีนี้พี่ไพบูลย์ณบ้านป่าก็พูดอีกทีวันที่
8 ตุลา
8 ตุลาวันซืน
ใช่8 ตุลาก่อนวันที่10ไง48
วันซืน
ชั่วโมง8 ตุลาเนี่ยแหละออกมาพูดอีกรอบนึงใช่
วันซืน วันซืนออกมาพูดอีกที
ไปฟังไหม ยืนยันขนาดไหนเชิญค่ะ
ต่อสื่อมวลชนว่าวันที่ 10 ตุลาคมนะฮะ ตอนนี้ได้รับการยืนยันล่าสุดแล้วว่า เป็นวันที่ 10 ตุลาคมแน่นอนนะครับ นะฮะ แล้วก็ วันนี้เป็นวันที่ 8 ดังนั้นก็เหลืออีกเพียง 2 วันนะฮะ ก็น่าจะไม่ถึง 48 ชั่วโมงมั้งฮะ ก็จะมีการดำเนินการที่ผมอยากจะเรียนอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นการจุดเริ่มต้นนะฮะจุดเริ่มต้น ที่อาจจะนำไปสู่บทจบ อาจจะถึงขนาดทำให้พรรคแกนนำรัฐบาลพรรคหนึ่งนะฮะ ต้องล่มสลายกันเลย ใช้คำนี้นะฮะ ดังนั้นในวันที่ 10 ตุลา ว่าจะเป็นเรื่องอะไรที่ไหนเวลาใดนะฮะ สื่อมวลชนจะทราบนัดหมายประมาณ 7 โมงเช้า จะมีการแจ้งนะฮะ เขาบอกว่า เขาจะแจ้ง 7 โมงเช้านะฮะถ้าผมทราบผมก็จะบอกนะฮะ งั้นรอวันที่ 10 ตุลา จะรู้เรื่องราวทั้งหมด
โอ้โหเล่นใหญ่จัง
แจ้งหมายไงเขาบอกไปแล้ววันที่8ว่าจะแจ้งหมายจะได้รับรู้กันสื่อมวลชนตอน7 โมงเช้า
วันที่1 ตุลาพี่ไพบูลย์บอกว่าให้ติดตาม10 ตุลา ขยับมาอีกที
8 ตุลา
วันที่8 ตุลา พี่ไพบูลย์ พูดชัดขึ้นไปอีก เวลา 7 นาฬิกาของวันที่ 10 ตุลาจะได้รู้
สื่อมวลชนจะได้ทราบหมาย
บิ๊กเซอร์ไพรส์ เขย่าขวัญพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
อาจจะจบด้วยเลือดนองแผ่นดิน ก็คือ
ต้องล่มสลาย
ยุบ พรรคเพื่อไทย
ใช่ค่ะล่มสลายก็คือยุบพรรคนั่นแหละ
นั่นแน่ นั่นแน่ จากวันที่ 1 มา 8 จาก 8 คราวนี้มาวันที่ 9 ก็คือมาเมื่อวาน
ค่ะ
คุณสามารถเจนชัยจิตวณิช
ค่ะ
โฆษกคนใหม่
พปชรพลังประชารัฐพรรคลุง
โอเคก็ออกมา speaking ออกมาตอบคำถามนักข่าวที่พยายามจะง้างปากคุณสามาร
รองโฆษก คุณไพบูลย์เขามีอะไรอ่ะเขามีข้อมูลอะไร
ถรู้ไหมไอ้ big surprise ของพี่ไพบูลย์ณบ้านป่ามันคืออะไร
อ่ะ
ไปฟัง
ไปฟังสิคะ
เปิดมาแล้วจะไม่เป็นมวยล้มต้มคนดูใช่ไหมครับ
ครับ ไม่มีล้มหรอกครับแล้วคือมีเปิดแน่นอนไม่มีไม่เปิดเอางี้ดีกว่า
หนังเก่าหรือเปล่าพี่
หนังเก่าไม่เก่าหรอกครับเพราะว่าคุณอุ๊งอิ๊งยังไม่เคยถูกล้ม นะครับ
ที่สามารถเห็นข้อมูลตรงนี้ของคุณไพบูลย์หรือยัง
ต้องให้เกียรติคุณไพบูลย์ครับแต่ผมกำลังจะบอกว่า แค่ episode 1 ครับ
ทีนี้ค่ะทางพรรคเพื่อไทยเขาก็เริ่มออกมาปรามาสแล้วว่าเขานั่งขำด้วยซ้ำอะไรเงี้ย
ไม่เป็นไรก็ขำก็ตั้งรับให้ดีอย่างที่ผมบอกวันนี้ผมตามหาเนี่ยหายไปไหนอ่ะ ก็เขาบอกว่าเขานั่งขำแต่ตามหาคนหายไม่ตามหาแล้วคนที่หนีหมายจับ ไม่ขับไล่หน่อยเหรอไม่ขับให้พ้นพรรคหน่อยเหรอหรือว่าจะเห็นคนไทยเนี่ยเป็นพลเมืองชั้น2ชั้น3ที่ไม่สนใจเลยว่าเขาจะรู้สึกยังไง นั่นคือสิ่งที่ผมกำลังจะบอกว่าถ้าปิดสมัยประชุมแล้วเปิดสมัยประชุมหน้าถ้าเขามานั่งประชุมเนี่ย เราจะคิดว่าความยุติธรรมนั้น มันจะอยู่ยังไงอะครับ
การเล่นการเมืองแบบนี้มันทำให้ประชาชนเบื่อ
คือประเด็นผมว่าการเล่นการเมืองแบบตรวจสอบคนอื่นแต่ตัวเองไม่ตรวจสอบอันนี้น่าเบื่อ การเล่นการเมืองแบบตรวจสอบคนอื่นแต่พอตัวเองกระทำความผิดไม่ตรวจสอบผู้ตัวเองแบบนี้คนไทยน่าเบื่อและคนไทยเสียโอกาส
โอเคสองประเด็น ประเด็นที่หนึ่งคุณสามารถเจนชัยจิตวณิชยืนยันว่า 7 โมงเช้าวันที่ 10 เดือน 10 ไม่มวยล้มต้มคนดูแน่ๆ
อืม
โอเคนะ แต่อีกประเด็นหนึ่งเป็นประเด็นแถมอัดกลับไปที่พรรคเพื่อไทยพรรคเพื่อไทยบอกว่าสิ่งที่พี่ไพบูลย์พูด
อืม ขำ
นั่งขำกันอยู่
ช่างขำ
ขำมากใช่ไหม
ไปตามหาคนหายก่อน
พี่สามารถก็สอยซะหนึ่งหมัด
แบกกลับเลยอ่ะ
ก็สอยซะหนึ่งหมัด
ใส่ ชกไปหนึ่งหมัดเลย
พูดง่ายๆพูดง่ายๆนะ
อย่านั่งขำเลยไปตามหาคนหาย
พลเอกพิสารวัฒนวงศ์คีรีจำเลยในคดีตากใบ หนีหมายจับศาล หนีหมายจับศาล
ควรจะจัดการไหมอยากให้เป็นสสบัญชีรายชื่อไหม
อายุความของคดีตากใบมันจะสิ้นสุด 25 ตุลา
อีกไม่กี่วัน
ในฐานะที่พลเอกพิสารเป็นสสปฏิริษีของพรรคเพื่อไทยควรจะแสดงความรับผิดชอบอะไรบางประการไหม
ขับออกไหม
ถ้าไป อุ้มพลเอกพิสารคนของตัวเองมาขึ้นศาลมาส่งศาลไม่ได้เพื่อให้ทันวันหมดอายุความก็ควรจะแสดงความรับผิดชอบด้วยการขับพลเอกพิสารออกจากพรรคไหม
อืม เปิดประเด็น
นี่ไง ต้องชมนะว่าคุณสามารถเนี่ย ประเด็นแกคมนะ ไอ้ที่แกย้อนอ่ะมันเจ็บจริงนะ
จี้ถูกจุดอะ
ถูกจุดเจ็บจริง
ถูกจุดเลยโดนเลยอะอยู่ที่จะทำไม่ทำ
โอ้โห ถูกจุดเจ็บจริงอ่ะ
สังคมเรียกร้องอยู่
ถูกจุดเจ็บจริงอ่ะ มันก็จริง อย่างที่คุณสามารถแกชี้ขึ้นมานะ จะดีจะชั่วคุณจะบอกว่าเรื่องของพลเอกพิสารเป็นเรื่องส่วนตัวพรรคไม่เกี่ยวมันก็ไม่ได้ในทางการเมือง
ไม่ได้สสบัญชีรายชื่อพรรคคุณอยู่
ในทางการเมือง ในทางการเมืองเขาเป็นสสพรรคของคุณนะ
แล้วคุณก็ตามตัวเขาไม่เจอแล้วคุณก็เป็นรัฐบาล
และที่สำคัญนะไม่ใช่ว่าหมดอายุความ 25 ตุลาแล้วหลัง 25 ตุลาพลเอกพิสาร
กลับมานั่งในสภา
เข้าสภากลับมานั่งประชุมในสภา
แล้วมองหน้าคนอื่นยังไง
ในโซนของพรรคเพื่อไทยและพรรคเพื่อไทยจะอธิบายกับสังคมอย่างไรแกชี้จุดนี้ก็ถูกของแกนะ
มันจะมองหน้ากันยังไง อันนี้น่าคิดนะพอชี้เป้ามานะจริงๆมีหลายคนชี้เป้ามาก่อนหน้าแล้ว